สวัสดีค่ะ หนูชื่อจ๋าค่ะ ติดตามเพจพี่ Okaruto-Kun มาได้พักหนึ่งแล้ว เลยอยากจะส่งเรื่องเล่ามาแชร์ให้พี่ๆได้ฟังบ้าง เผื่อพี่จะสนใจเอาไปเล่าใน Podcast ค่ะ เรื่องที่จะเล่านี้เกี่ยวกับร้านที่หนูทำงานอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เป็นร้านบอร์ดเกมร้านหนึ่ง แต่ว่าขออนุญาตปิดชื่อร้านไว้นะคะ เพราะกลัวเดี๋ยวพี่เจ้าของร้านจะว่าเอา ขอบอกใบ้แค่ว่าเป็นร้านที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพแค่นี้ละกันค่ะ เรื่องในร้านที่หนูจะเล่านี้จะขอเล่าแยกเป็นแบบสามเหตุการณ์นะคะ บางเหตุการณ์หนูจะไม่ได้เป็นคนเจอเอง แต่ฟังมาจากพี่ๆในที่ทำงานเล่ามาให้ฟังอีกต่อหนึ่ง นั้นหนูขอเริ่มเล่าเลยนะคะ เหตุการณ์แรกหนูก็อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ เป็นช่วงปีแรกที่หนูได้มาทำงานที่นี่ ต้องอธิบายร้านก่อนนิดนึงนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้จักร้านบอร์ดเกม คือร้านจะเป็นร้านที่มีเกมกระดาน หรือที่เรานิยมเรียกกันว่าบอร์ดเกม ให้นั่งเล่นภายในร้านได้ โดยคิดเงินเป็นรายชั่วโมงต่อคน แล้วก็จะเป็นเหมือนคาเฟ่ค่ะ มีอาหารและเครื่องดื่มนั่งทานระหว่างเล่นไปด้วยได้ แล้วก็จะมีบริการขายบอร์ดเกมในร้านด้วย ร้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ และที่ร้านนี้ทางเจ้าของร้านก็จะชอบจัดกิจกรรมทำแคมป์ให้ผู้ปกครองพาลูกๆตั้งแต่วัยอนุบาลถึงวัยประถม มาลองเล่นบอร์ดเกมที่ร้าน แล้วก็มีกิจกรรมเสริมทักษะอื่นๆไปด้วย ซึ่งลักษณะแคมป์ที่จะจัดจะไม่ใช่เป็นแบบค้างคืนค่ะ แค่จะเป็นแบบเช้าไปเย็นกลับ ผู้ปกครองก็สามารถเอาลูกมาฝากไว้ที่ร้านได้ แล้วค่อยมารับกลับหลังจากจบกิจกรรมแล้ว ส่วนคนที่ดูแลแคมป์นั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานในร้าน เป็นคนคอยทำกิจกรรมสอนน้องๆ แล้วก็ต้องคอยดูแลความปลอดภัยของน้องไปด้วย แต่ก็จะมีบางครั้งที่จะมีพี่เจ้าของร้านกับพี่ผู้จัดการ สลับกันมาคอยช่วยคุมกิจกรรมสอนน้องๆไปด้วย ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ที่ร้านก็มีจัดกิจกรรมแคมป์เด็กๆเหมือนเดิม ลืมเล่าไปนิดนึงค่ะว่า ลักษณะร้านจะมีหน้าร้านที่เป็นห้องโถงใหญ่ห้องหนึ่ง และจะมีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งที่แยกไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ โดยห้องโถงใหญ่จะมีโต๊ะรับลูกค้าได้ประมาณ สิบสาม โต๊ะ ส่วนห้องเล็กก็จะมีโต๊ะอยู่แค่ประมาณ สี่ถึงห้า โต๊ะ และจะมีห้องครัวกับห้องทำงานของเจ้าของร้านที่อยู่ด้านหลังของร้านอีกทีหนึ่ง วันนั้นกิจกรรมทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เด็กๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จนมาถึงช่วงเลิกกิจกรรมประมาณ สี่โมงเย็น เวลานั้นผู้ปกครองก็ทยอยมารับน้องๆกลับบ้าน โดยทางร้านก็จะคอยดูแลน้องอย่างใกล้ชิดมากค่ะ คือจะไม่ให้น้องออกไปเดินเล่นนอกร้านตามใจชอบ ถ้าใครจะไปไหนหรือจะไปเข้าห้องน้ำ จะต้องมีพี่ๆพนักงานในร้านเดินตามไปคุมด้วยตลอด เพราะพี่เจ้าของร้านจะใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยของน้องๆมาก และเวลาผู้ปกครองมารับก็จะมีพี่พนักงานอีกคนหนึ่งที่คอยเช็คชื่อว่าผู้ปกครองคนไหนมารับลูกแล้ว และยังเหลือน้องคนไหนอยู่ที่ร้านบ้าง จนตอนนั้นเกือบประมาณห้าโมงเย็น ก็เหลือน้องคนสุดท้ายที่เป็นน้องผู้ชาย โดยน้องคนนี้มีชื่อว่าน้องเอค่ะ เราก็ให้น้องนั่งรอในห้องเล็ก และเอาบอร์ดเกมให้น้องเล่นแก้เบื่อ และพวกเราพนักงานก็สลับกันเข้าไปดูแลน้อง แต่จู่ๆพี่พนักงานคนหนึ่งที่เข้าไปดูน้องในห้องเล็ก ก็เดินออกมาหน้าตาตื่น แล้วรีบเรียกทุกคนมาถาม เฮ้ย น้องเอไปไหน พ่อเขามารับแล้วเหรอ พี่คนนั้นรีบถามทุกคน แต่คนที่เช็คชื่อก็ยืนยันว่าน้องยังไม่มีใครมารับ พี่คนนั้นก็เลยตกใจมาก รีบถามแต่ละคนว่ามีใครพาน้องไปไหน หรือน้องไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า แต่ทุกคนก็ยืนยันว่ายังไม่เห็นน้องเดินออกไปไหนเลย ช่วงนั้นทุกคนเริ่มกลัวแล้วค่ะ รีบเดินตามดูทุกซอกทุกมุมของร้าน ถึงขั้นก้มมองดูใต้โต๊ะทุกตัว แต่ก็ไม่เจอน้องเลย แล้วเราก็สลับกลับไปดูในห้องเล็กเป็นระยะ ดูใต้โต๊ะ แต่ก็ไม่เจอน้องเหมือนกันค่ะ ส่วนในห้องครัวกับห้องทำงานส่วนตัวของหัวหน้านั้น ไม่มีทางที่น้องคนนี้จะเข้าไปได้แน่นอน เพราะสองห้องนี้มีพี่ๆทำงานอยู่ในนี้ตลอด ถ้ามีคนเข้ามายังไงก็ต้องมีคนเห็นแน่นอน ตอนนั้นจำได้ว่าพี่เจ้าของร้านกับพี่ผู้จัดการรู้เรื่องก็น่าเสียมากค่ะ ถึงกับมาช่วยออกตามหาด้วย จนถึงขั้นพวกเราต้องลองเดินออกไปนอกร้าน และลองถามพี่รปภของอาคาร แต่ก็ไม่มีใครเห็นน้องคนนี้เดินออกมาเลย เราหากันเกือบยี่สิบนาทีเลยค่ะ จนจู่ๆก็มีพี่ที่ทำงานคนหนึ่งตะโกนมาบอกว่าเจอน้องแล้ว พวกหนูก็ดีใจมาก เลยรีบไปถามว่าเจอที่ไหน แต่พี่คนที่เจอน้องดูเขาทำหน้าเหมือนสับสนมาก แล้วเขาก็บอกกับพวกเราว่าเจอน้องนั่งเล่นบอร์ดเกมอยู่ในห้องเล็ก หนูงงมากว่าน้องโผล่มาตอนไหน เพราะพวกหนูมั่นใจมากว่าเราเช็คห้องเล็กกันหลายรอบมาก แต่ไม่เจอใครในห้องสักคน ทุกคนก็กลับไปที่ห้องเล็ก ก็เจอน้องเอยังนั่งเล่นบอร์ดเกมบนโต๊ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่ผู้จัดการก็เลยถามน้องเอว่าน้องหายไปไหนมา แต่คำตอบของน้องทำเอาทุกคนผงะไปเลยค่ะ หนูก็นั่งอยู่ตรงนี้ตลอด ไม่ได้ไปไหน จุดที่น้องนั่งมันไม่ใช่จุดอับสายตาเลยค่ะ มันมองเห็นได้ง่ายมาก แต่พวกเราก็งงมากกว่าว่าทำไมถึงไม่มีใครเห็นก่อนหน้านี้ พี่เจ้าของร้านแกก็พยายามคิดไปว่า คงเป็นเพราะพวกเราหากันไม่ดีเอง พอทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนเดิม พี่พนักงานคนหนึ่งเลยไปถามน้องเออีกครั้งว่าน้องอยู่ที่เดิมใช่ไหม ซึ่งน้องก็ตอบเหมือนเดิม แล้วก็มีพูดเพิ่มขึ้นมาอีกว่า หนูก็เห็นพวกพี่เดินเข้ามาก้มๆมองๆใต้โต๊ะหนูหลายรอบ แต่หนูถามว่าพี่หาอะไร พวกพี่ก็ไม่ยอมตอบหนู ตอนนั้นพนักงานทุกคนถึงกับขนลุกเลยค่ะ พวกเราก็คิดว่าน้องไม่น่าจะโกหก เพราะห้องนี้มันไม่มีทางที่จะมีมุมให้แอบได้เลย นอกจากใต้โต๊ะ แล้วพวกเราก็เช็คใต้โต๊ะหลายรอบมากก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่เจอน้อง จนมีพี่พนักงานอีกคนหนึ่งที่เขาคาใจมากๆพอถึงช่วงเวลาปิดร้านเขาเลยชวนพวกหนูมาดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง ที่ร้านของเราจะมีกล้องวงจรปิดติดไว้ทุกห้องของร้านพี่เขาก็เปิดเช็คกล้องในห้องเล็กในช่วงเวลาระหว่างสี่โมงจนถึงห้าโมงเย็น ปรากฏว่าในกล้องก็เห็นภาพน้องเอนั่งอยู่โต๊ะที่เดิมนั่งเล่นบอร์ดเกมอยู่คนเดียวตลอดแทบจะไม่ได้ลุกไปไหนเลยแล้วก็มีภาพของพวกเราพนักงานสลับกันเดินเข้ามาในห้องเล็กแล้วทำท่าเหมือนกำลังหาน้องอยู่แต่ที่ขนลุกคือ พี่บางคนที่ยืนอยู่ใกล้น้องเอมากแต่กลับมองไม่เห็นน้องเลย เหตุการณ์ที่สองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวหนูแล้วนะคะแต่ฟังมาจากพี่พนักงานร้านผู้ชายสองคนที่เป็นรุ่นพี่หนู ผู้พี่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าปกติพี่สองคนนี้เขาจะมีหน้าที่ในการต้องปิดร้านโดยร้านจะปิดตอนช่วงเวลาประมาณสามทุ่มซึ่งตอนปิดร้านพี่ๆเขาจะต้องมานับเงินในแคชเชียร์ปิดไฟปิดแอร์ในร้านแล้วก็ล็อกประตูร้านทุกครั้งทีนี้ก็มีอยู่คืนหนึ่งค่ะที่พี่ๆเขาก็ช่วยกันปิดร้านเหมือนเดิม พี่เขามั่นใจมากว่าปิดไฟในห้องทุกดวงแน่นอนแล้วก็ปิดแอร์เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะปิดร้านล็อกประตู แต่ปรากฏว่าเช้าวันต่อมาพี่เจ้าของร้านก็ส่งข้อความเข้ามาในไลน์กลุ่มของพนักงาน บอกว่าพี่ผู้ชายสองคนที่ปิดร้านเมื่อคืนทำไมถึงลืมปิดไฟในห้องทำงานเขา ตอนนั้นพี่ผู้ชายสองคนก็งงมากค่ะเพราะมั่นใจว่าปิดไฟหมดทุกดวงแน่นอน และพวกพี่ก็จำได้ด้วยว่าห้องทำงานนี้พวกพี่เขาปิดไฟเป็นห้องแรกๆแน่นอน ไม่มีทางที่จะลืมปิดได้ พี่พนักงานผู้ชายเขาก็เลยอธิบายว่าปิดแล้วจริงๆจนถึงขั้นพี่เจ้าของร้านเลยบอกว่านั้นเดี๋ยวจะเช็คกล้องวงจรปิดเมื่อคืนเลยจะได้รู้ว่าลืมจริงหรือเปล่า พอพวกพี่ๆเข้าไปเช็คกล้องวงจรปิดย้อนหลังพี่เขาเล่าว่าพี่เจ้าของร้านเริ่มเช็คตั้งแต่ช่วงปิดร้านประมาณตอนสามทุ่มเลย ภาพในกล้องก็เห็นจริงๆว่าพี่ผู้ชายสองคนเดินเข้ามาเช็คในห้องทำงานแล้วก็ปิดไฟครบทุกดวงเรียบร้อยก่อนจะปิดล็อกประตูร้าน ทีนี้พวกพี่เขาก็เลยเร่งความเร็วภาพเพื่อจะเช็คว่าแล้วไฟมันเริ่มเปิดตอนเวลาไหน จนภาพเล่นมาถึงตอนช่วงเวลาประมาณตีสามจู่ๆภาพวงจรปิดก็ดับสนิทมืดไปเลยค่ะเหมือนกล้องเสียไปชั่วคราว แล้วอีกประมาณสิบนาทีภาพก็กลับมาเหมือนเดิม แต่คราวนี้ภาพในห้องทำงานคือไฟเปิดสว่างหมดแล้ว เท่านั้นแหละค่ะพี่เจ้าของร้านก็ไม่เช็คอะไรต่อแล้วแล้วก็ขอโทษพี่พนักงานสองคนที่เข้าใจผิดคิดว่าลืมปิดไฟ แล้วหลังจากนั้นพี่เจ้าของร้านแกก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลยพี่ผู้ชายสองคนเล่าเพิ่มเติมด้วยว่า ตอนนั้นลองเช็คของในร้านแล้วว่ามีอะไรถูกขโมยหรือเปล่าแต่ตอนนั้นของทุกอย่างก็ยังอยู่ครบไม่มีอะไรหายไปเลยค่ะ เหตุการณ์สุดท้ายนี้เกิดกับพี่พนักงานผู้ชายที่ต้องปิดร้านเหมือนเดิมแต่คราวนี้เขาเจอคนเดียวค่ะ วันนั้นพี่ที่เป็นคู่ปิดร้านเขาลาหยุดไปทำธุระที่บ้านเลยเหลือแต่พี่ผู้ชายคนเดียวที่ต้องปิดร้าน พี่เขาเล่าว่าตอนนั้นลูกค้าก็ไปหมดแล้วเขาเลยเริ่มมานับเงินในแคชเชียร์ตามปกติแต่วันนั้นเขาใช้เวลานานกว่าปกติเพราะเขาต้องทำเองทุกอย่างคนเดียวทีนี้ระหว่างที่พี่เขากำลังนับเงินอยู่หน้าแคชเชียร์พี่เขาเล่าว่าได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างหล่นดังมากจนพี่เขาสะดุ้ง เสียงมันดังคล้ายกับของที่ทำจากเหล็กหล่นลงพื้นในห้องทำงานของพี่เจ้าของร้าน พี่เขาเลยรีบไปเช็คที่ห้องนั้นแต่ปรากฏว่าในห้องทุกอย่างนั้นก็ยังวางอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรหล่นเลยค่ะ ทีนี้พี่เขาก็เริ่มกลัวแล้วเขามั่นใจมากว่าไม่ใช่หูฝาดแน่นอนเพราะเสียงของหล่นมันดังมากๆมันไม่ใช่เสียงของเบาๆหล่นลงพื้นด้วยพี่เขาเลยรีบกลับมานั่งนับเงินที่แคชเชียร์ให้เสร็จทีนี้จังหวะที่พี่เขานับเงินเสร็จแล้วแล้วกำลังเอาเงินคืนใส่ลิ้นชักจู่ๆก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูพูดขึ้นมาเบาๆว่าใกล้เสร็จยัง พี่บอกว่าเป็นเสียงผู้หญิงแน่นอน ตอนนั้นพี่เขาเลยรีบวิ่งไปปิดไฟทุกดวงในร้านรีบล็อกปิดประตูพี่บอกว่าตอนนั้นคือแทบจะหลับตาตลอดไม่กล้ามองเข้ามาในร้านแล้ว และพอล็อกร้านเสร็จแกก็รีบวิ่งสุดชีวิตออกไปเลย โชคดีที่หลังจากนั้นพี่เขาก็ไม่เจออะไรอีกแต่หลังจากนั้นพี่คนนี้ก็ไปคุยกับพี่เจ้าของร้านแล้วบอกว่าหลังจากนี้จะไม่ขอปิดร้านคนเดียวแล้วอย่างน้อยต้องมีคนอยู่เป็นเพื่อนสักหนึ่งคนในร้าน ทุกวันนี้หนูก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่ร้านหรือเปล่าแต่เท่าที่หนูทำงานมาก็น่าจะสี่ปีแล้วหนูยืนยันได้ว่าที่ร้านนี้ไม่เคยมีใครเสียชีวิตหรือมาเป็นอะไรที่ร้านมาก่อนพวกเราก็เลยคิดกันเล่นๆว่าอาจจะเป็นวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้มาแกล้งก็ได้ จนถึงตอนนี้ก็ยังมีพนักงานมาเล่าว่าเจอเสียงแปลกๆดังอยู่ที่ร้านบ้าง แต่ก็ยังไม่เคยมีใครเจอหนักเท่ากับพี่ผู้ชายที่เคยปิดร้านคนเดียว เรื่องของหนูก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณคุณจ๋าที่แบ่งปันประสบการณ์เรื่องเล่าให้กับทางเพจได้มาเล่าใน Podcast นี้ครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือใครที่อยากแบ่งปันเรื่องนำมาเล่าใน Podcast แบบนี้ก็พิมพ์ฝากเรื่องมาได้ในข้อความของเพจเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ